ก็ม่วนอยู่เนาะครับเนาะเก็บผักกูด บ่าวโต้งก็เอาบรรยากาศการหาผักกูดมาฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ พอได้เก็บอยู่ นี่ครับยอดผักกูด ยอดผักกูด มากับบักจอย ฮักเจ้าของหลายครับ ไปไสไปนำไปแล่นก็ไปนำ โอ้ผีเสื้อหลายขนาดครับ งามๆครับผม หาเบิ่งยากเด้อครับแบบนี้ ผีเสื้อหลายๆครับโอ้ย เปิด พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งผีเสื้อพี่น้องเอ้ยพู้น แนวจะหาเบิ่งง่ายๆเด้อครับนี่ เดี๋ยวบ่าวโต้งพาเข้าไปเบิ่งในโอ้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเลยครับพู้นน่ะ สรุปแล้วมาหา แมงจีนูนเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่ได้มาเก็บผักกูดแทนครับ ก็ได้พอได้ไป กินกับป่นกับแจ่วเนาะครับ งามอยู่ครับผักกูดแซ่บเด้อครับ นะครับ บ่าวโต้งก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิป บ่าวโต้งก็จะขอจบเด้อครับคลิปนี้ เบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวโต้งแหน่เด้อครับ บ่าวโต้งจะกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ